สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับ ก็หายกันไปเกือบหนึ่งปีนะครับ คิดถึงกันหรือเปล่า เอ่อ วันนี้กลับมาแล้วครับ และอยากจะบอกว่าหลังจากนี้นะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์ที่สอง และเสาร์อาทิตย์ที่สี่ของเดือนนะครับ ประมาณนี้แหละ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นี่แหละ เราก็จะมีคลิปรีวิวมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับ และ อี พี แรกของปีนะครับ ของที่จะนำมารีวิววันนี้ก็คือตัวนี้ครับ เครื่องบินแบบ โอ วี สิบ เอ Bronco ขนาด หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง จากค่าย ICM ประเทศยูเครนนั่นเองครับ เหมือนเช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องดูเนื้องานพลาสติกจำลองนะครับ เราก็มาพูดถึงประวัติของเครื่องบินแบบ โอ วี สิบ ก่อน โดยเครื่องบินแบบ โอ วี สิบ เนี่ย บางท่านก็จะเรียกว่า โอ วี สิบ แล้วก็ผมขอเรียกว่า โอ วี สิบ เช่นกันนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็ชินกับคำว่า โอ วี สิบ มากกว่านะครับ ก็เป็นเครื่องบินที่ผลิตมาในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ครับ โดยบริษัท Rockwell จากประเทศสหรัฐอเมริกา เข้าประจำการประเทศแรกก็คือสหรัฐอเมริกาครับ ลงสนามรบแรกก็คือสมรภูมิเวียดนามนั่นเองนะครับ มีบทบาทมากในช่วงสงครามเวียดนามนะฮะ เอ่อ อีกประเทศหนึ่งที่มีใช้ก็คือประเทศไทยเรานั่นเองครับ ประเทศไทยเนี่ยซื้อ โอ วี สิบ มาทั้งหมด สิบหก เครื่องในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อนที่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยเราก็จะซื้อเพิ่มเติมอีก สิบหก เครื่อง โดยกองทัพอากาศไทยครับ ซื้อมาในเป็นรุ่น C นะฮะ แล้วก็กำหนดชื่อว่าเครื่องบินโจมตีแบบที่ห้า หรือตัวย่อคือบจห้า มีบทบาทและ วีรกรรมมากมายเลยครับ เราสามารถไปเสิร์ชข้อมูลหาอ่านได้นะ อันนี้ อันนี้มีบทบาทมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยเครื่องบินแบบ โอ วี สิบ ของบ้านเราครับ ถูกปลดประจำการไปหมดแล้วนะครับ แต่มีหนึ่งเครื่องที่จอดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศนะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมไปดูเครื่องจริงกันได้นะครับ ปัจจุบัน โอ วี สิบ น่าจะถูกปลดประจำการไปหมดแล้ว ประเทศสุดท้ายที่ใช้และปลดประจำการไปก็คือฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับ โดยฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ได้จากบ้านเราอีก แปด เครื่องนะครับ เป็นการช่วยเหลือกันฉันมิตรประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับ แต่ปัจจุบันปลดหมดแล้วนะ อ่า อันนี้ก็คือประวัติแบบคร่าวๆ ย่อๆเลยนะครับ ของเครื่องแบบ โอ วี สิบ งานพลาสติกจำลองนะครับ อ่า ขอพูดถึงสเกล หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง แล้วก็เอายี่ห้อที่ว่ามันหาได้ในประเทศไทยเท่านั้นก็พอนะครับ เราจะไม่ไปลากยาวมากนะฮะ อ่ะ มาเริ่มที่ค่ายแรกเลยที่ทำนะครับ ก็คือฮาเซกาวะครับ เขาเปิดมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็นับอายุเอาแล้วกันว่าบล็อกของฮาเซกาวะนี่คือกี่ปีแล้วนะฮะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆครับ จนมายุติประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ อันนี้คือฮาเซกาวะ ค่ายต่อมาคือรีเวลครับ ซึ่งรีเวลเนี่ยทำมาในช่วงปี สองพันสิบแปด นะฮะ แต่ก็เป็นบล็อกของ Academy นั่นเองนะครับ แล้วก็ อีกค่ายหนึ่งที่หาได้ในไทยนะครับ เห็นแวบๆนะครับ ก็คือ Airfix ทำมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ก็ไล่เรียงอายุกันเอาแล้วกันว่ามันเท่าไหร่แล้วนะฮะ แต่เห็นมีอยู่มีอยู่นะ ส่วน ที่เราจะพูดถึงอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Academy ครับทำมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับ Academy เนี่ยทำมาสองแบบนะฮะก็คือ โอ วี สิบ เอ แล้วก็ โอ วี สิบ ดี นั่นเอง สรุปผมจะ โอ วี สิบ หรือจะ โอ วี สิบ กันแน่เนี่ยชักสับสนตัวเองนะอ่าแล้วก็มาถึงอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่เรามารีวิววันนี้นั่นเองก็คือ ICM ครับทำมาในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะฮะ อ่าอันนี้ก็คือคร่าวๆของเครื่องบินแบบ โอ วี สิบ ที่ เป็นในส่วนของงานโมเดลและก็หาได้ในประเทศไทยนะครับ ไปไปเปิดกล่องกันดีกว่าไม่ให้เสียเวลานะครับ
หน้ากล่องของ ICM เป็นภาพวาดจากคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ เป็นตัวสีเทาประจำการในเวียดนามนะครับ มี Made in Ukraine มีสเกล หนึ่งต่อเจ็ดสอง บอกนะฮะสำหรับโมเดลของ ICM สามารถเลือกทำได้ สี่ แบบครับ โดยเป็นฝูงที่ประจำการที่เวียดนามทั้งหมดครับ
คู่มือการประกอบมันเป็นรูปเล่มขนาด เอ สี่ เป็นภาพสีสีครับ ขั้นตอนการประกอบมีทั้งหมด แปดสิบ ขั้นตอนครับ ฟังไม่ผิดครับ แปดสิบ ขั้นตอน ตัวชาร์ตสีให้เป็นค่าสีของ ICM เท่านั้นไม่ได้เทียบกับ มิสเตอร์ Color ครับ แผงชิ้นส่วนทั้งหมดมีทั้งหมด สี่ แผงสีเทา และก็อีกหนึ่งแผงชิ้นใสครับ การจัดวางแบ่งสัดส่วนดี ช่วงลำตัว ช่วงปีก แบ่งแยกแผงดี ส่วนของอาวุธแยกมา สอง แผง แล้วก็ชิ้นย่อยๆ ก็คือรวมอยู่กับชิ้นอาวุธครับ ก็ค่อนข้างเป็นระเบียบดีเลยนะครับ โมเดลตัวนี้เป็นลายร่องครับ ด้วยความที่เป็นโมเดลที่ออกมาในช่วงยุคปี สองพันยี่สิบ แล้วนั่นเองนะฮะทำให้ลายเส้นเขาเนี่ยคมชัดมาก ห้องนักบินมีรายละเอียดดีครับ แผงหน้าปัด เป็นปั๊มมาตรวัดมาด้วยนะ แล้วก็สามารถติด decal ทำสีได้ครับ ผนังซ้ายขวาห้องนักบินเนี่ยก็มีการให้ละเอียดมาด้วยนิดหน่อยนะครับ เก้าอี้นักบินให้อันนี้ละเอียดมากแยกเป็นสองชิ้นมาเลยทีเดียว รายละเอียดบริเวณลำตัวครับ เป็นลายลึก มีรีเวทนิดหน่อย เส้นชัดดี แต่เสียดายว่าตรงห้องเก็บของด้านหลังนะครับ หรือที่ศัพท์ของเฉพาะทางในวงการบินที่เขารู้กันที่เรียกว่าตู้หมูครับ อันนี้ ICM เขาไม่ได้ทำให้เปิดโชว์ได้นะ เป็นลำตัวแบบปิด อันนี้น่าเสียดาย ปีกและรายละเอียดบริเวณปีกครับ จะบอกว่า ICM เนี่ยให้แฟบแยกมาด้วยนะครับ เจ๋งไหมล่ะ อีกจุดหนึ่งที่มองว่า ICM เนี่ยทำให้รู้สึกว่าคุ้มค่าก็คืออาวุธครับ ICM ให้มาเยอะมากครับ หลายแบบเลย แต่อันเนี้ยเราต้องเลือกดูดีๆนะ ว่าทำฝูงไหน เพราะว่าแต่ละฝูงเนี่ยก็จะติดอาวุธต่างกันนะครับ มาดูตัว decal กันครับ ส่วนของหน้าปัดครับ รายละเอียดดีนะ แล้วก็พวกอ่า stencil เล็กๆเนี่ย ชัดเจนดี ขอบฟิล์มก็แนบกับตัวงานดีครับ น้อยมาก ขอบฟิล์มเหลื่อมน้อยมาก พิมพ์ชัดเจนดีครับ
ครับก็มาถึงบทสรุปส่งท้ายของการรีวิวงานพลาสติกโมเดล เครื่องบินแบบ โอ วี สิบ Bronco ของ ICM นะครับ ถ้าจะพูดถึงในหลายๆส่วนทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ เริ่มจากข้อดีก่อน ข้อดีเนี่ยด้วยความเป็นโมเดลที่ผลิตมาในช่วง โมเดลรุ่นใหม่เนี่ยครับ ลายเส้นแล้วก็ความถูกต้องเนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคดีทีเดียวนะครับ ลายเส้นลึกคมชัดเจน ลำตัวก็ดูจะสัดส่วนถูกต้องกว่าค่ายอื่นๆที่เคยทำมาในก่อนหน้านี้นะครับ อาวุธให้มาเยอะมากนะฮะ คุ้มเลยทีเดียว แล้วก็สามารถทำได้ทั้งสี่แบบเนี่ย เพื่อนๆก็ไปเลือกทำได้เลยว่าอยากจะทำตัวไหน หรือถ้าจะไปดัดแปลงทำตัวไทย ICM ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนข้อเสีย อันเนี้ย อันนี้บอกก่อนนะ ข้อดีข้อเสียเนี่ยมันเป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ เพื่อนๆถ้าคนไหนมีตัวนี้อยู่ในมืออาจจะเห็นแย้งเห็นต่าง อันนี้ก็คอมเมนต์ติชมกันมาได้เหมือนเช่นเคยนะครับ อ่ะ ในส่วนข้อเสีย ข้อเสียเนี่ยผมมองว่า อ่า อย่างแรกเลยราคา ราคาเนี่ยมองว่า ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองเนี่ยมันก็สูงไปนิดนึง แต่ก็ เข้าใจได้ เพราะว่าหนึ่งคือโมเดลมาจากยูเครนมันไกล แล้วอย่างที่บอกช่วงนี้ยูเครนเขาก็มีปัญหาสงครามอยู่ใช่ไหม มันไม่สามารถแบบมาตรงๆได้ มันก็ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลอ้อมมา มันก็เลยมีค่าขนส่งค่าอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะแพงขึ้นมานิดนึง เป็นข้อเสียที่เข้าใจได้ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือมองว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กๆเนี่ยมันเยอะเกินไปนิดนึง มันมีโอกาสหายนะครับ หรืออย่างพวกเก้าอี้นักบินอะไรพวกนี้มันไม่ต้องแยก มันก็แยก <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันทำไมทำชิ้นเดียวไม่ได้ นะครับ หรือในส่วนของไอ้เนี่ยที่บอกไอ้ตู้หมูอ่ะไอ้ห้องเก็บของอ่ะ ในสเกลหนึ่งต่อสี่แปดเขาทำนะ แต่ในสเกลหนึ่งต่อสองเขาไม่ได้ทำมา อันนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ หรือจะในส่วนชุดล้อที่มองว่าชิ้นเล็กๆมันเยอะไปเนี่ย กลัวมันจะไม่แข็งแรงเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ เล่นได้ครับ ตัวนี้เล่นได้ คงไม่ให้คะแนนเหมือนสมัยคลิปก่อนๆละ เพราะว่ามัน มันเขาเรียกอะไรดีอะ มันนานาจิตตังอะครับ เอาเป็นว่าเรามาเปิดกล่องให้ดู เราจะได้ให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ว่าโมเดลชุดเนี้ย มันคุ้มราคาไหม รายละเอียดแบบเนี้ยเพื่อนๆสนใจไหม น่าเล่นไหม อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก็คงจะสรุปส่งท้ายสั้นๆประมาณนี้ คลิปต่อไปจะเป็นโมเดลตัวไหน จะเป็น โอ วี สิบ จากอีกค่ายหรือเปล่า หรือจะเป็นตัวอื่นเลย หรือจะเป็นตัวข้างหลังที่ที่นู่นนู่นนู่น ตั้งอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า อันเนี้ยก็ อาทิตย์ที่สี่ของเดือนเนาะ มารอดูกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เหมือนเดิมนะฮะ ใครที่ดูหลงมาดูก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันไว้หน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมติชมกันได้ครับ แนะนำรายการกันมาได้นะครับ ทุกคำติชมเป็นพลังให้ผมทำคลิปต่อ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ